สวัสดีครับ พบกับโทรทัศน์ครูครับเพื่อการเรียนรู้และฝึกหัดการใช้งาน Tablet นั่นเองนะครับในตอนนี้ตอนที่ 6 แล้วนะครับ เราจะพูดถึงระบบปฏิบัติการบน Tablet อธิบายง่ายๆ ก็คือว่าถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นฮาร์ดแวร์หรือว่าเป็นชิ้นส่วนอุปกรณ์นะครับก็จำเป็นจะต้องมีซอฟต์แวร์ในการที่จะเปิดการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ Tablet ของเราก็เช่นเดียวกันนะครับก็จำเป็นจะต้องมีระบบปฏิบัติการเช่นเดียวกัน ซึ่งในโลกนี้ก็มีหลากหลายนะครับแต่ที่คู่ควรกับการรู้ในวันนี้มีอยู่ 2 ชนิดด้วยกัน ดังต่อไปนี้เลย
1. iOS เป็นระบบปฏิบัติการของบริษัท Apple ถูกใช้ในอุปกรณ์ยี่ห้อ Apple เท่านั้น เช่น iPhone iPad iPod Touch ซึ่งถือเป็นระบบปิด เพราะใช้ได้เฉพาะผลิตภัณฑ์ที่กำหนดไว้เท่านั้น 2. Android ระบบปฏิบัติการของบริษัท Google ที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นระบบเปิด หรือ Open Source ที่อนุญาตให้ผู้ผลิตทุกราย สามารถนำไปใช้กับ Tablet ยี่ห้อต่างๆ ได้ฟรี ข้อดีของระบบเปิดคือ 1. ใช้ฟรี ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ทำให้เครื่อง Tablet มีราคาถูก 2. เป็นระบบเปิด อนุญาตให้นักพัฒนาเข้าร่วมปรับปรุงแก้ไขระบบได้ Android จึงเป็นระบบปฏิบัติการที่คนทั้งโลกสามารถช่วยกันพัฒนา มีการเพิ่มเติมความสามารถใหม่ๆ ให้กับระบบอยู่เสมอ เป็นระบบที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง 3. มีแอปพลิเคชันสำหรับการใช้งานด้านต่างๆ เป็นจำนวนมากถึง 500,000 แอปแล้ว เพราะนักพัฒนาทุกคนสามารถสร้างแอปพลิเคชันด้วยตนเอง และนำไปแบ่งปันให้ผู้อื่นใช้ได้ ทั้งแบบเสียเงินและฟรี
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข้อดีครับของ Tablet ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android นั่นเองครับ